สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับทอมแต๋มชาแนลอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะแต้มก็มีเมนูเด็ดมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะเนาะก็คือหมึกย่างทาเนยนะคะอีเป็นสไดเฮามาชมกันเลยนี่แต้มก็ได้หมึกมาสามโตนะคะเนาะเดี๋ยวแต้มเอี่ยวมาย่าง
ผู้ชมนี่
นี่ไงบ่ผู้ชมตัวแรก เอาลงใส่ไฟเลยเนาะ
Wow.
อืมเอ้ย นี่ นี่ ตัวที่สอง เอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ตัวที่สอง ตัวที่สาม โอ้เต็มเลย เต็มเตาเลยผู้ชม นี่ เป็นสะไดเป็นสะไดน่ากินบ่ นี่เป็นสะไดผู้ชม ตัวมักใหญ่ อืมอย่าน่ากินบ่น่ากินบ่ คึดยากมาไล่มือแล้วผู้ชม นี่ อืม ถ้ามีซีตัวนี้เต็มเตาเลยเด้อเนี่ย เดียวมาสามตัวนะผู้ชมตัวมันใหญ่ หอมแล้วยังมาหันได้หาเนยเลยหอมแล้วขนาดบ่ได้หาเนยอะ แล้วเฮากะอีเอาเนยมาหากันเนาะถ้ามันแห้งแล้ววะ อีเป็นสะไดผู้ชมเคยกินบ่คะ นี่เฮากะอีเอาเนยมาหา ให้มันมีความหอมความมันเนาะค่ะเนาะ มันจะอีหอม ทั้งหอมทั้งมันผู้ชม อืม แล้วเฮากะอีกลับด้านพลิกมาหาฝั่งนี้เนาะ หาฝั่งนี้ก่อนก็ได้มันเริ่มแห้งแล้ว โอ้หัวขาดแล้วผู้ชม หัวหลุดออกจากโตแล้ว นี่เรามาหาฝั่งนี้เนาะผู้ชม อืม อืมเริ่มหอมแล้วผู้ชมแต้มแกะโตกับนวดมันออกจากกันแล้วเนาะมันหลุดผู้ชม อย่าทาเนยอะ ทาแบบลายๆเลยถ้าให้อยากให้มันหอมอ่ะผู้ชม เนี่ย ถ้ายิ่งหาลายมันยิ่งหอมเนาะ หอมแล้วมันก็อีมันๆเวลากินนะ มันจะอีแซ่บ อืมเนี่ย อีตึมจากบึดนี่ก็อีได้กินแล้วผู้ชมหอมคักกับบรรยากาศกลางสวนมะขามแบบนี้เนาะ ตอนนี้มื้อแลงผู้ชมอากาศกำลังดีเบิ่งบรรยากาศรอบๆสวนมะขาม นี่ บ้านแต้มนาอยู่บ่ผู้ชม กับ ปิ้งปลาหมึกฮ้อนๆ แซ่บๆแบบนี้เนาะคุณผู้ชม เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแบบ สูตรเด็ดเลยเนาะ เพีย เริ่มแล้วคุณผู้ชมอีเติมจากบืดนี่ไก่อะอีได้กินแล้ว รอจากบืดก่อน ยังบ่ทันสุกแขเฮียเนาะ แต่มักให้มันสุกๆเนาะแต่บ่ค่อยกินของดิบปานใดคุณผู้ชม บางคนอาจได้กินดิบก็คงได้กินตั้งแต่เอา อันใส่ไฟจากบืดแล้วเนาะแต่แต้มแหต้องแบบแห้งๆสุกๆนี่สุกแล้วคุณผู้ชม โอ้ ขนาดตัวใหญ่เดี๋ยวนี้หดเข้าแล้วอะ นิดเดียวนึงจ้ะ เป็นตาแซ่บ อืมนวดอะคุณผู้ชมหลุดออกเบิดแล้วตอนแรกว่าอีเฮ็ดให้มันเป็นโตงามๆแด้หลุดออกเบิดเลย อืม อืมอย่า อืม เดี๋ยววางไว้จากบืดก่อนเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวแต้มแกเอี่ยวมาหั่นก่อนเนาะมันใหญ่โหดตอนแรกว่าอีกินเป็นโตแล้วบ่กล้ากินเนาะคุณผู้ชมเอาหั่นจักหน่อยนึง นี่อุปกรณ์ แต้มคอตัดให้มันเป็นตอนก่อนเนาะคุณผู้ชม ให้มันกินง่ายขึ้นเนาะ อืมอย่า หอมเนยคัก อย่าลืมเด้ออย่าลืมสูตรนี้เด้อคุณผู้ชมถ้าย่างซื่อๆมันบ่แซ่บต้องทาเนยเนาะ นี่อืม นี่อ่ะตัดก่อน ตัด ตัดตัด ลายคักบัดเนี่ยคุณผู้ชมตัดเข้าแล้ววะ ตัดเบิดเลย อืมอ้าวตัดเบิดแล้วบัดเนี่ย ขอวางของก่อน นี่ ของที่คัดบ่ได้ของแต้ม ก็คือนี่ผักชี มีคนมักกินบ่คะมักกินคือแต้มบ่ เอาใส่น้ำเอาใส่น้ำจิ้มก่อนเนาะ ซีฟู้ดใส่หลายๆแซ่บๆ เบิ่งฮีน้ำจิ้มซีฟู้ดของแต้มเป็นตาแซ่บบ่คุณผู้ชม ส้มปากเลยครับ เดี๋ยวแต้มข้อซิมคำแรกก่อนเนาะ เอานวดดีกว่าของแซ่บ ข้อจำก่อนเนาะ อืมคุณผู้ชม เป็นตาแซ่บบ่ อืมอืมคำแรกเด้อ เจิมก่อน อืม ครับ ต้องกินนี่กลับเดี๋ยวคุณผู้ชม ครับครับ อืม ใครอยากกินข้าวอยู่มากินนำกันเด้อคุณผู้ชม ตอนนี้ตากล้องได้น้ำลายไหลแล้วนึงเนาะ อืมบ่สะใจ คุยไปขอมผักกับ ปลาหมึกรส
Wow.
อืม แซ่บค่ะคุณผู้ชม สว่าง เดี๋ยว คำใหญ่เดี๋ยวคักสะใจคัก ย้อยบ่เนาะ แซ่บค่ะคุณผู้ชม เต็มข้อคำแบบยักษ์ๆเลยเนาะอันเนี้ย เข้าปากได้บ่ อืม อืม น้ำจิ้มเขาเด็ดคัก อืม ดูนิ้วเราไหมเนาะ แต้มคิดว่าแต้มอีกินบ่เบิดเนาะสามตัว เดี๋ยวมื้อนะเดี๋ยวแต้มจัดแบบไล่ตัวกันนี้เนาะมันแซ่บจนบ่พอกินเลยคุณผู้ชม อืม ไกลคำแล้วผู้ชม มืดลงติกๆแล้วเดี๋ยวอีบ่เห็นนะกันแล้วเดี๋ยวมันเนี่ย นี่เบิดแล้วผู้ชม แซ่บคัก อืม เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มนี่ก่อน อืม เอามาจนบ่เหลือ แจ่มน้ำมักคัก อืม นี่ อีกคำหนึ่งขอแบบบิ๊กบิ๊ก บิ๊กโคตรกับอีเข้าปากบ่ได้เนาะ อื้อหือ สวงค่ะคุณผู้ชม เกี้ยง เกี้ยงเบิดเลย แซ่บ โอ้ยมื้อนี้ก็เกี้ยงเบิดเลยคุณผู้ชม มื้อนี้นะคะแต้มก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปกด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แต้มทาง YouTube ได้เด้อค่ะช่องทอมแต๋ม ชาแนลเนาะค่ะเนาะมื้อหน้านะคะแต้มมีคลิปมีอย่างเด็ดๆนะคะแต้มก็อีมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะมื้อนี้นะคะมันก็ค่ำแล้วเนาะผู้ชมเดี๋ยวแต้มอีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย